สวัสดีครับ วันนี้เชิญชมสนามหลวงนะครับ สนามหลวงหรือว่าทุ่งพระเมรุ นี่ภาพนี้คือบริเวณนี้วันช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็น สถานที่นี้จะได้ เป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วนะครับ ซึ่งวันนี้ได้อัญเชิญกลับสู่สาธารณประชาชนจีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติแล้วด้านทางทิศ ทิศเหนือนะครับ ก็จะเป็นลานพื้นแข็งสำหรับที่จอดรถ ส่วนด้านทางทิศใต้นะซึ่งติดกับพระบรมมหาราชวังนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าในลักษณะนี้นะครับ นี่ภาพกว้างๆของสนามหลวง ด้านนี้คือวัดพระแก้วนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนด้านถัดมาก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง สำหรับการเดินทางเดินทางได้สองแบบนะครับ ถ้าเราจะเดินทางรอบนอกก็สามารถเดินได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับทางราชการนะครับได้ทำนะครับได้จัดทำ อุโมงค์นะครับ อุโมงค์สำหรับการเชื่อมต่อ เมื่อเรามาที่สนามหลวงเราจอดรถเสร็จ ที่จอดรถจากอุโมงค์นี่ห่างกันประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับ เมื่อเราจอดรถเสร็จด้านหน้าเราก็เดินตรงมานี่เลย เราเดินตรงมาก็จะมีอุโมงค์นะครับ อุโมงค์เชื่อมต่อนะครับ อุโมงค์ลงไปด้านล่างจะมีบันไดเลื่อนเข้าไปใน โดยปกติแล้วจะเดินข้ามถนนนะครับ ทีนี้ไม่ต้องเดินข้ามเพราะว่าอุโมงค์จะลอดถนนไป แล้วก็ไปขึ้นนะครับ ขึ้นทางพระบรมมหาราชวัง ถ้าเป็นทางซ้ายก็จะเป็นวัดพระแก้ว ถ้าเป็นทางขวาก็จะเป็น พระบรมมหาราชวัง นี่นะครับ อุโมงค์หน้าพระลานเปิด ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดศูนย์ศูนย์ มีพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้ว และก็ศาลหลักเมือง นี่นะครับ อุโมงค์หน้าพระลาน ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง พระแก้วมรกตนะ ถ้าเราเดินไปนี่เลยนะครับ เราก็ลงนี่เลย เป็นบันไดเลื่อนลงไปนะครับ อุโมงค์หน้าพระลาน เดินลงมาก็จะมี ที่รองรับอย่างดีนะครับ เป็นห้องปรับอากาศอย่างดีกว้างขวางมากและสวยงามมาก มาพักผ่อนเย็นๆนะครับ ตอนนี้เราเดินจากสนามหลวงมาพระบรมมหาราชวังไม่ต้องเดินข้ามถนนนะครับ เดินเข้ามาอุโมงค์ได้เลย เดินผ่านทางอุโมงค์ลงมาด้านล่างได้เลย เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วก็จะเป็นพื้นที่กว้างมากนะครับ อุโมงค์นี้คืออุโมงค์หน้าพระลาน พื้นที่ด้านล่างจะเป็นห้องปรับอากาศนะครับมีห้องน้ำมีสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีนะ ก็จะมีป้ายบอกว่าหมายเลขสามพระบรมมหาราชวัง สี่อุโมงค์มหาราช ด้านข้างนะครับด้านผนังก็จะทำเป็นสิ่ง ข้อมูลการเรียนรู้ต่างๆ ให้เราได้รับทราบ อย่างเช่นจุดแรกนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับแผนที่ภาพรวมของ บริเวณกรุงเทพมหานครของเรานี่ก็จะมองเห็นเป็นแผนที่ขนาดใหญ่นะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอาคารสีเขียวหมายเลขหนึ่งก็คือสนามหลวงที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเรามาจากสนามหลวงเราก็เดินลงมานะครับแล้วก็ลอดลงมา นี่นะครับแม่น้ำเจ้าพระยายาวๆแล้วก็แผนที่ต่างๆเป็นสนามสนามหลวงลงมานะครับ กรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนต่อมาก็จะเป็นภาพประกอบนะครับอาจจะเป็นภาพที่เป็น นานมาแล้วนะครับเป็นแผนเก่าๆนี่จะมีข้อบท ตรงบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นลักษณะของ เป็นภาพประกอบเพื่อศึกษาเรียนรู้ ส่วนตรงกลางนะครับก็จะมีถนนเดินอยู่ตรงกลางและทางขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ถ้าเราเดินลงมาแล้วก็จะเป็นที่พักเย็นสบายนะครับ สวยงาม บริเวณนี้คือจุดกึ่งกลางนะครับถนนที่เราลงมาเมื่อสักครู่จากบันไดเลื่อนก็จะเป็นมุมนี้นะครับ ก็จะมีไกด์มีนักท่องเที่ยวมา ถือโอกาสว่าเดินมาจากสนามหลวงเนี่ยที่จอดรถเสร็จก็จะร้อนพอดีนะก็ลองมาพักที่นี่ มาพักเย็นๆเข้าห้องน้ำนะครับมาพบปะมาเตรียมการกันมาคุยกันวางแผนว่าจะเป็นอย่างไร ฝั่งด้านขวามือเป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับสะดวกมาก บริเวณนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของประชาสัมพันธ์ของส่วนราชการ เราก็สอบถามได้นะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างๆนี้นะครับ จุดเริ่มต้นเมื่อสักครู่ก็เป็นแผนที่ของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ค่อย มีวิวัฒนาการต่างๆมายังไงบ้างเนี่ยล่าสุดนี้ก็จะเป็นภาพ สีสวยงาม ด้านนี้ก็จะเป็นภาพทางด้านฝาผนังที่มองเห็นสวยงามมองเห็นพระบรมมหาราชวังนะครับ เป็นภาพในปัจจุบันสีสันสวยงาม เป็นภาพขนาดใหญ่นะครับ มีโอกาสเข้ามา เข้ามาในอุโมงค์แล้วแล้วก็มองเห็นภาพนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็กรุงเทพมหานครไปในตัว วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะเลย เมื่อเราเดินมาแล้วนะครับเดินลงมาแล้วเราก็มีสองทางเลือกว่าเราจะขึ้นไปทางไหน ถ้าเรามาทางซ้ายก็จะขึ้นไปทางวัดพระแก้วนะครับ นี่นะครับบันไดเลื่อนนะครับ ด้านนี้จะขึ้นไปทางทิศตะวันออกคือวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วแต่ถ้าเราไม่ขึ้นด้านนี้นะครับก็มีอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางด้านขวามือก็จะขึ้นไปทาง พระบรมมหาราชวัง จุดที่ขึ้นก็จะเป็นกำแพงพระบรมมหาราชวัง ด้านนี้นะครับ ทางออกหมายเลขสี่ อุโมงค์มหาราช ด้านที่เรามาจะเป็นบันไดเลื่อนลงมานะครับแต่ว่าตอนขึ้นนี่ ออกกำลังกายนิดนึงนะครับเป็นเดินขึ้นมา นี่คือเรามาทางขวานะครับทางซ้ายไปวัดพระแก้วมรกตวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนมาทางขวานี้ก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังทางประตูมหาราช ประตูมหาราชก็คือประตูที่เข้าเข้าชมพระบรมมหาราชวังครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องเดินข้ามถนนนะครับ และนี่คือพระบรมมหาราชวัง ฝั่งด้านนี้คือถนนที่เราข้ามมาเมื่อสักครู่นะครับ ด้านหน้านี้ก็คือสนามหลวงนะครับเมื่อสักครู่เรา ลงจากอุโมงค์ อุโมงค์หน้าพระลานเนี่ย ห่างจากจุดนี้ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวเราลงบริเวณนี้นะครับลงขึ้นมา คือถนนเส้นนี้นะครับถนนรอบพระบรมมหาราชวังเนี่ยเราไม่ต้องเดินข้ามนะครับ เราลงไปข้างล่างนะครับลงลงลิฟต์ลงบันไดเลื่อนลงไป แล้วก็นั่งพักผ่อนแล้วก็ขึ้นมา ส่วนที่มองเห็นด้านซ้ายมือนั่นคือ ด้านที่ขึ้นทางซ้ายนะครับประตูพระแก้วมรกต ประตูวัดพระศรีรัตนศาสดารหรือวัดพระแก้ว แต่ว่าเราขึ้นมาด้านนี้นะครับเราขึ้นมาทางประตูที่สี่ อุโมงค์หน้าพระลานก็จะไปทางพระบรมมหาราชวัง หลายท่านก็อาจจะเคยมาแล้วนะครับถ้าท่านที่ไม่เคยมาก็ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องข้ามถนนนะครับ ลง อุโมงค์หน้าพระลาน แล้วก็เดินมาได้เลย เราขึ้นมาทางขวาแล้ว เราก็จะเดินไปทางนี้นะครับทางนี้ไปทางประตูมหาราช ก็จะเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง แต่ถ้าเราตรงไปนะครับตรงไปก็ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบเมตรก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นี่นะครับคือภาพรวมๆนะครับพระบรมมหาราชวัง ตรงไปแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งด้านนี้คือ สนามหลวง และด้านนี้คืออุโมงค์ที่สี่ที่เราขึ้นมา จากสนามหลวงเราลงที่อุโมงค์หน้าพระลานแล้วก็ลงมาที่นี่นะครับ อุโมงค์หน้าพระลานเชื่อมต่อจาก สนามหลวง แล้วก็ขึ้นไปที่ ลงมาด้านล่างแล้วลงไปที่ พระบรมมหาราชวังครับซึ่งทางซ้ายมือก็จะไป ทางพระวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วมรกต ทางขวาก็จะไป ทางประตูมหาราชนะครับ ขอบคุณครับ